สวัสดีครับท่านผู้ชม มารับชมกันนะครับ อืม
มาขึ้นคาเฟ่ด้วย
นี่ครับ
มีคาเฟ่นะ
นี่มีคาเฟ่นะครับท่านผู้ชม
คาเฟ่กาแฟ
อืม มารับดูว่าต้นนี้จะได้กี่ลูกครับ นี่ครับ อาจารย์ผมก็ขึ้นไปแล้วนะครับ รับชมกันครับ
รอลุ้น
รอลุ้นกันครับ มะพร้าวหล่นมาหนึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะได้มากได้น้อยครับ อือ อ่ะสูง สูงเราก็ไม่เคยวันครับนี่อยู่ก็ว่าประมาณเที่ยงแล้วครับเนี่ย แดดร้อนจะจัด
แบบยังเลย
อาจารย์เขาชอบครับ
เฮ้ย กระเด็นนี่เลย
กิ้งมานี่เลยนะครับท่านผู้ชม รับชมกันครับ มีคนเดียวในนครไอมีคนเดียวนะครับ นครปฐม เอาอะไรลงมา อะไรทั้งบุ้ง แล้วร้องคือด้วยอาจารย์กู
อะไรครับ
อะไร เอาละครับ มารับชมมันจะได้เยอะได้มากได้น้อยครับท่านผู้ชม
พอแกงมันอย่างนี้
ใช่ครับ จะพอแกงคั่วไหมครับ ปลาไหลก็จะมาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้เลยครับ เขาว่าจะปลาไหลจะมาครับปลาไหลจันนุ้ย อาจารย์ร้องดังฮือเลยครับ
โอ้ย ไม่นู่นโอ้โห
มีกระรอกไหมอาจารย์ มีลูกมานะ เอฟซี
ไม่หมดเลย
อยากได้ลูก จะไปเลี้ยง
เฮ้ย
แตนไง
เอา
ลงมาดิ
ไม่เอาตอนแรกไม่เจอไม่เจอ
แตนแตนครับแตนโอ้โห
เอาท่านผู้ชม โดนทำร้ายครับโดนลอบทำร้าย
ถ้ารู้ว่ามีแตนทำไมไม่ลงตั้งแต่ทีแรก